นี่ครับ เรามาเที่ยวหาดจุนเจือนะ หาดเล็กๆ มีฝรั่งมา หาดจุนเจือนะ มันรู้สึกมันสงบดี สงบมาก มีแต่ฝรั่งมันมา นี่ครับบ้านพักที่นี่ คืนหนึ่งพันห้า พันหก วิวทิวทัศน์ที่นี่สวยนะฮะ นี่มัคคุเทศก์จะมาพาเที่ยวหาดจุนเจือนะฮะ ให้แกเดินเที่ยวโอเคเขาเรียกหาดจุนเจือ
ใช่ครับ
มีหินเยอะแยะเลยมีก้อนหนึ่งเหมือนเก้าอี้เลย หาดจุนเจือสัญลักษณ์ของที่นี่ เหมือนเก้าอี้เลยเราจะปีนขึ้นไปเด็กมันบอกมันไม่เคยปีนเลย มันจะชวนให้ปีนอย่างนี้ไปเราก็ไม่กล้าปีนทางด้านนี้จะมีเราจะเห็นโรงแรมนะครับ โรงแรมเยอะแยะไปหมดเลย ครับ ก็สวยนะครับ เห็นไหมครับถ่ายถ่ายถ่ายวิว ให้เห็นวิวเห็นไหม โอเค ไปถึงชะง่อนตรงนั้นเดินไปได้ไหมหนู
ตรงนั้นเหรอครับ เดินไปได้ครับ แต่เอ่อต้องปีนหินเหมือนกันครับ
อ๋อลำบาก อันนี้ก็หาดทรายนวลฮะเป็นอีกหาดหนึ่งอยู่ติดกัน แต่เราต้องขับรถมาอีกทางหนึ่งมันเดินเชื่อมกันไม่ได้ หาดทรายนวล หาดทรายนวลนะครับ นี่คือบาบาน่า ล็อกบาร์นะฮะ ตั้งอยู่หาดทรายนวลนะฮะ หาดเล็กๆเอง หาดทรายนวล เขาบอกว่าเดินข้ามไปได้แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้น เลยเดินข้ามไปไม่ได้ ต้องต้องไปเดินอีกทางหนึ่ง อ๋อมันเดินทางนี้นะ ไอ ไอบาบาน่านี่ เลาะไปฝั่งนี้ได้ เราเดินเลาะ หลังร้านอาหารมาได้นะ บ้านพักร้างเยอะมาก บ้านนี้วิวสวยมากนะตอนนี้ร้าง ร้างไม่มีคนอยู่เลย ทั้งนั้นเลย อันนี้น่าจะเป็นอีกหาดหนึ่งแล้วนะ อันนี้เป็นบาร์ขายอาหารอยู่ หาดทรายทองนะฮะตรงนี้เขาเรียกหาดทรายทอง ตะกี้นี้ที่เราถ่ายนั่นหาดทรายนวล บอกว่าอันนี้คือแนวหินที่กั้น ระหว่างแล้วทรายทองก็อยู่ฝั่งนี้ไอ้ทรายทรายนวลอยู่ฝั่งนู้นทรายทองอยู่ฝั่งนี้ คุณครับที่นี่เขาเรียกอะไรครับ ฮะ เต่าทองเหรออ๋อเต่าทอง ที่นี่เขาเรียกหาดเต่าทองนะฮะ อันนี้เขาเรียกหาดแม่หาดนะฮะ หาดแม่หาด อยู่ใกล้ๆท่าเรือ